มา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  ตัวฟรีบ้างตัวฟรีบ้าง พี่ครับ มึงช่วยออก <coughs> ตาพอกันการันตีเอ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ครั้งที่หกวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่หก ความเครื่องครับผมเป็นคนชอบแบบนี้ครับ ฟังเสียงก่อนว่ามันเติร์ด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 ไหม เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย ตายจริงด้วยเฮ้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 ยตัวฟรี เกต ไอ ดี สองได้จากเพชรสามพัน ไอ ดี หลักได้จากตัวฟรีสุดเคย เยี่ยมมากไม่ทิ้งกันครับสอง ไอ ดี นี้ เมื่อกี้เปิดเพชรไป ไม่ได้เปิดตัวฟรีได้ สุดเคย มาโอ้โห ดวนดวนดวนครับดวน โอ้สองเวิร์น เฮ้ย ไปแล้วครับเครื่อง ไอ ดี หลักมีของ ไอ ดี สองไม่มีของครับ ถ้าแค่ เอส สาม ครับ อันขวา ไอ ดี หลักแม่ง ของเลยเยอะ พอไม่ค่อยได้ตัวใหม่ไง ไอ ดี สองมันได้ทั้งไดและฮาร์ด้าไงของเลยหมดไง